สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่วันนี้เรารีบหน่อยกลัวฝนตก เราจะย้ายกระชาย กระชายนี่เราปลูกจาก เราเอามาจากที่ตลาดนะซื้อมาจากที่ตลาดที่เป็นกระชาย ซื้อจะมาทำ ใส่ พวก น้ำยาขนมจีนไง เราก็เอามาฝังไว้เห็นนะ ฝังไว้แล้วเขาก็จะแตกแบบเนี้ยเนี่ย แตกมาเป็นแบบเนี้ยแตกหน่อแตกอะไรมา แล้วเขาก็จะ หายไปพักหนึ่งคือต้นเขาโทรม โทรมคือลงหัวไง เนี่ยถ้าขุดไปเนี่ยก็จะมีหัวกระชายเต็มไปหมดเลย เพราะเราตอนนั้นไปขุดหลังบ้านให้แม่น่ะเต็มเลยแต่เราไม่ได้อัดคลิปไว้นะ เสียดายมากเลยแบบกระชายเยอะมาก แล้วเราก็ไปถอนมาจาก อุ๊ยเดี๋ยวก่อน เอามาปลูกไว้เอามาฝังไว้เอาดินกลบแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นแล้วเขาก็งอกแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เราขุดมาจากตรงนี้ นี่เห็นป่ะ รอยขุด มาจากต้นมะนาวแป้นดกพิเศษ เราเอามาฝังไว้ แล้วเขาก็จะแตกมาเต็มไปหมดเลย จ้าจ้าเอ๋กันจ้าเอ๋กัน หนอนด้วยสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันสวัสดีกันไงอ้วน นี่แล้วเราก็ไปถอนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นช่องว่างไหม ช่องว่าง เนี่ยพวกนี้เป็นช่องว่างนะช่องว่างที่เราวางกระถางไว้เห็นไหม มันจะมีช่องว่างเนี่ย ช่องว่างเราก็ใส่ดิน ช่องว่างทุกช่องเติมดินปลูกอะไรก็ได้ที่เราอยากจะปลูก นี่ เราไปถอนมาแล้ว นี่ จิ้มไว้ตรงนี้แหละ เนี่ย ถอนปลูกไว้เนี่ยกระชายปลูกง่าย นี่หนอ นะ ปลูกไว้แบบนี้ เอาดินกลบ เดี๋ยวก่อนมือเดียว เอาดินกลบไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตก ไม่ตายไม่ตายง่ายๆไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมีกระชายอีกหลายหม่อง เวลาต้นเขาโทรมๆอ่ะมันเมื่อก่อนปลูกไม่เป็นนึกว่ามันตาย แม่บอกไม่ใช่มันลงหัวไปแล้ว มันไปขยายหัวไง แล้วก็เลยทิ้งต้น พอขุดลงไปโอ้โห หัวกระชายหน่อเต็มไปหมดเลย แม่เลยเก็บไว้ในตู้เย็น ตอนนั้นลืมอัดคลิปแม่ให้มาขุดกระชายเอาไป ทำน้ำยาแกงป่า ขนมจีน เนี่ยแค่นี้เอง เสร็จแล้ว เรียบร้อย เนี่ย เดี๋ยวก็มีกระชายเห็นว่าแตกหน่อเห็นไหมแตกหน่อขึ้นมาเต็มไปหมดเลยหน่อเล็กหน่อน้อยเห็นไหม เนี่ย เยอะแยะ อันนี้ ผักปลัง ขึ้นเยอะๆก็ทำปุ๋ยหมักซะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราดูน้ำหมักเรา ใส่น้ำหมักก็ได้นี่น้ำหมักข้าวสาร น้ำหมักข้าวสาร ผสมกับ นี่ นมเปรี้ยว ข้าวสารถังประมาณ50 ลิตร ได้มั้ง น่าจะประมาณนี้50 ลิตร รดเลย รดราดเพียวๆอย่างนี้แหละ ไม่เคยได้ผสมอะไรเลย นี่ส่วนนี้ก็เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ สีอะไรก็ติด อุ้ย เพิ่งจะเห็นนะ ซากลูกนก อุ้ยตาย หล่นมาจากไหนนี่ อ๋อนี่ไง ย้อนแสงหน่อยนะ โอ้ เนี่ยรังเขา อุ้ยตาย เนี่ย รังเขาอยู่เนี่ย หล่นมายังไงวะนี่ ตายเบย ตายก็เป็นปุ๋ยซะนะ เอา อุ้ยตายแล้ว เอา เป็นปุ๋ยไปซะ หมด ใจ เกิดใหม่ ไปเกิดใหม่ ฟิง เราจำได้ว่าเราฝังไว้เยอะอยู่นะ นี่ไง เจอแล้ว นี่ก็กระชายเห็นไหม ฝังไว้ อันนี้กระถางอะไรไม่รู้ นี่ก็ใช่กระชาย นี่ เดี๋ยวก่อน เนี่ย ขุดไปเนี่ยหัวเต็มเลยไหม เห็นไหมนี่ขุดให้แม่เลยดีไหม เฮ้ย เดี๋ยวย้ายดีกว่า อุ้ยเห็นไหมมานี่ เดี๋ยวก่อน ขุดลงไปนี่หัวเต็มเลยเนี่ย นี่ไง นี่ กระชาย เขาก็จะแตกมาใหม่นี่ นี่ ดิน ร่วนซุย โอ้ยเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเอาไปปลูกใหม่ได้เยอะเลยเห็นป่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเกิดมาใหม่นะเนี่ย กระชาย ลงหัวเยอะเลยตรงเนี้ย คาดว่า มาเต็มเลย อุ้ยต้องใช้นั่นขุดแล้ว นี่ หัวแห้งเลย มีอีกเยอะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะงอกออกมานะถ้าเขาหัวเขาอยู่เนี่ยถ้าหัวเขาอยู่เนี่ยเขาจะงอกมาอีกนะ เนี่ยปล่อยไว้เงี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยหม่องเนี้ยเดี๋ยวเขาจะงอกมาอีก อันนี้เก็บไปปลูกตรงไหนดี แน่ ได้กระชายอีกเยอะ แวะหน่อยสิมาที่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน <laughs> ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆแล้วก็ วิธีการดูแลหม่อนรักการปลูกหม่อนไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ อันนี้หม่อนดำออสตุรกีที่น้องหนวดให้เรามาเจริญเติบโตงอกงามแข็งแรงงอกงามงอกงาม เสียงเพี้ยนไปเลย นี่ เริ่มยาวอุ้ยจะเลยหลังคาแล้ว เลยแล้วเลยแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนนะ รอพี่นะเดี๋ยวพี่หัดตัด อะไรนะ เสียบกิ่ง ติดตาเสียบยอด <laughs> ต้นโตดีไหมดีไหม รอก่อนนะจ๊ะ โอ้ยโตดีจังเนาะ ไปละนี่ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกมองไหนดีหูมือเลอะเทอะหมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าขุดไปนะจะได้เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยมองพวกเนี้ย นี่กระชายสวยงามไหมจ๊ะ นี่ เดี๋ยวก็ได้กระชายอีกหลายต้น อีกหลายแง่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บของเนาะฟิงไป อ้วน เอากระชายไปเอากระชายไปเก็บหน่อยแล้วอ้วน เร็ว เอากระชายไปเก็บให้แม่หน่อย นี่พูดไม่รู้ฟัง พูดไม่รู้ฟัง ฮึมอันนี้แวะหาอึ้มแอวหน่อยสวัสดีอึ้มแอวสบายดีไหมคะ <laughs> อันนี้ผักเป็ดน้ำ อึ้มแอวให้มาตั้งนานมากแล้วนะอึ้มแอวอ่ะอึ้มแอวเป็นคนที่ให้ อึ้มแอวพี่ที่บริษัทหลายคนอาจจะยังไม่รู้ <laughs> ทำปลาสลิดขายนะจ๊ะใครสนใจปลาสลิด อร่อยมากไม่เค็มแถมอร่อย คนติดใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยทำปลาสลิดขายนะจ๊ะ สนใจก็ติดต่อเรามาเดี๋ยวเราส่งเบอร์ให้อึ้มแอว ได้ส่งเบอร์อึ้มแอวให้ อึ้มแอวให้มาตอนนั้นเอาปลาร้าสับ มาให้เราเพราะอึ้มรู้ว่าเราติดปลาร้ามาก เป็นคนที่ชอบกินปลาร้า สุดๆสาเหตุที่ชอบกินปลาร้าและติด ปลาร้าแบบเลิกไม่ได้ เพราะพ่อเรา เป็นหนุ่มอุบลอำเภอน้ำยืน <laughs> ก็เลี้ยงลูกมาแบบอีสานเลยนะ สรรหานะงูเห่าเข้าบ้านนี่ชะตาขาดนะจะบอกให้ <laughs> งูเห่าเข้าบ้านนะเจอพ่อเราชะตาขาดเชียวนะจะบอกให้ พ่อเรานี่จับมาผัดเผ็ดให้พวกเรากินอย่างอร่อยอร่อยมากๆอึ่งต้มต้มอึ่งต้มแซ่บ กระปงกระปอมเขียดเขิดกินเป็นหมดอะ อาหารอีสานเมนูอีสานอ่อมกบหมกฮวกเอียง หลายๆเป็นหมด ถ้าเกิดเราโตที่อีสานเราจะพูดภาษาอีสานได้คล่องกว่านี้ อันนี้โตที่ปทุมธานี ก็เลย พูดอีสานอาจจะทองแดงไปนิด พ่อจะทำซกเล็กให้กินอร่อยมาก ลาบเลือด เอ้ย เราเป็นคนที่ติดปลาร้าเพราะว่า เราใช้น้ำปลาร้า <laughs> ปลาร้า เป็นแทนน้ำปลา คือเราใช้น้ำปลาร้าแทนน้ำปลานะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยติด รสชาติ ปลาร้าไปโดยปริยาย ไปแล้ว ฝากให้เพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างขอให้อดทนขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาให้ได้นะจ๊ะ วันนี้มีเพลง แค่นี้นะ